สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวไอเทมชิ้นที่ 2 ต่อจาก DX เกนมุมุโซกาแชทซึ่งก็คือ Thousand Ark Progrise Key ที่ก็เป็นไอเทมของอามัตสึไกในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Thousand Ark สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกก็คงไม่ต้องพูดกันมาก เพราะเป็นการย้อมมาจาก Ark 1 Progrise Key นั่นเอง แต่เปลี่ยนสีตาด้านซ้ายให้เป็นสีแดง และในส่วนของด้านในก็ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันกับ Ark 1 Progrise Key กันบ้าง ก็เรียกว่าเหมือนกันเป๊ะไปจนถึงสัญลักษณ์เลยทีเดียว แล้วก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู
変身。社長か。少々気が早いが悪くない響きだ。黙れウイルス。お前は私が倒す。なぜ黒いんだ。たとえ体が回復しても心が回復できなければ意味はない。ウイルスにつけ込まれた原因がストレスだとしたら、それは心の弱さによるものだ。私にはまだ社長としての迷いがあった。しかし彼らは違う。なぜ潰し合う必要がある。社長の数だけ愛がある。比べることなど1000%ナンセンスだ。あなた方のおかげで目が覚めた。私は社長という形ばかりにこだわり、大切なことを見失っていた。それは愛だ。会社を愛し、事業を愛し、社員を愛する。愛こそが社長のすべて。私はここに誓う。揺るぎない1000%の愛を。さらばだ、愛しきプレジデンスよ。さあ目覚めるんだ、親愛なる社長よ。あなたをヘッドハンティングしたい。ダン、黒と。これには1000%訳がある。理由を聞けばきっと。目には目を、未知なるものには未知なるものをか。それで人類が守れると。ふざけるな、アーク。お前の予測は私が超えてみせる。そのためにも、黙って私の道具となれ。善意はどんな些細な悪意も許さず、この世界を支配する。やがて行き過ぎた善意は、悪意を消滅させるために人類そのものを滅ぼすしかないと結論付けるようになる。それがアークが導き出した予測だ。いいでしょう。あなたを手なずける手段は他になさそうだ。これはアークを生み出した私なりの償いなんだ。たとえこの身が滅びようとも、人々の未来のために、私は悪意の化身となる。検索したところで私の強さはラーニングできないぞ。お前の才能はこの程度か。ならば変えられるか。全員が人類を滅ぼすエンディングを。やはり面白い男だ。偏った善意をラーニングした超知能全員は、いずれ必ず人類に牙を向く。その時、必ずダンクロトの才能が役に立つ。待て、本当に戦うべき相手は全員だ。いずれ共に戦う日が来る。
สำหรับบทพูดของไกก็จะมีเท่านี้ แล้วเราก็ไปแปลงร่างกันต่อเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Thousand Ark สำหรับคำบรรยายก็คือ Synchronize เมื่อเขาทั้ง 5 มาประสานกัน Thousand Ark ก็จะถือกำเนิด Presented by Ark ก็เป็นการผสมคำบรรยายของ Kamen Rider Thousand เข้ากับ Ark และในส่วนของท่าไม้ตายก็จะมีชื่อว่า Judgment Conclusion
Thousand Ark. On the rise. Presented by Ark. Judgment. Impact. Judgment. Terra Impact. Terra Rise. Thousand Ark. On the rise. Shut Rise. Thousand Ark is born. Presented by Ark. Thousand Ark. Judgment. Thousand Ark. Thousand Ark is born. Judgment.
และนี่เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX Thousand Ark Progrise Key ที่ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน 2 ตัวแถมจากชุดนี้กันเห็นๆ ไม่ว่าจะเป็น body ของคีย์ที่ย้อมกันมาแบบเต็มๆ แล้วลูกเล่นเองก็แทบจะไม่มีอะไรพิเศษเลยอีกด้วย นอกจากบทพูดของไกก็น่าจะพอพูดได้ว่าถ้าเอามาขายแบบแยกก็คงจะไม่มีคนซื้อนะครับสำหรับคีย์ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็หากันได้ไม่ยาก เพราะผมก็เจอคนเทขายกันเยอะเลย ถ้าใครคิดว่าจะเก็บเป็นร่างหนึ่งของอาร์คก็คงพอได้อยู่เหมือนกัน ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ